สวัสดีครับผมบอลวิดในวันนี้มาพบกันในช่องหมูอ้วนนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าวันที่1 5ถึง19นะครับกุมภาพันธ์นะครับจะเล่นปีใหม่5ชนเผ่านะครับที่หมู่บ้านนะครับหมูอ้วนในข้ามคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับคืนวันที่15กุมภานะครับหมูอ้วนเขาจะเต้นหรือทำอะไรสักอย่างทำการแสดงนะครับบนเวทีนะครับผม หมูอ้วนก็เลยบังคับผมมาถ่ายให้หมูอ้วนนะครับผมก็เลยมาก็มานะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับว่าข้างล่างงานเนี่ยคร่าวๆมันเป็นอย่างไรนะครับโดยในตอนนี้ผมอยู่หลังเวทีนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับเวทีก็คือนี่นะครับแต่นี่คือด้านหลังนะครับก็ในงานคืนแรกคนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีพวกสไลเดอร์นะครับพวกกระโดดเ่งดึงดึง,ด,งดึงนั่นนะครับก็พวกร้านค้าอะไรเต็มเลยนะครับข้างล่างนุ้นยาวไปตามถนนนะครับตอนนี้เขากําลังทําการแสดงร้อ,องเพลงอะไรสักอย่างอยู่บนเวทีนะครับแต่เดี๋ยวลองมูอวันขึ้นเต้นค่อยถ่ายละกันนะครับลองซุมๆเข้าไปดูนะครับ ร้อมที่จะทําการแสดงกับกลุ่มแม่บ้านนะครับเยอะเลยนะครับเยอะหลายคนนะครับทั้งหมดกี่คนหมูวนทั้งหมดกี่คนไม่รู้เลยไม่รู้เนาะน่าจะเยอะอยู่โอเค ดี blue <or> ๋ยวขึ้นเวทีแล้วเจอกันนะครับว่าหันวันจะเต้นเป็นอย่างไรผมไม่เคยเห็นเลยนะครับตอนนี้เขากำลังทำการแสดงบนเวทีอยู่นะครับว้าวไม่ใช่แม่บ้านนะครับกลุ่มสปายนะครับไม่ใช่แม่บ้านกลุ่มสปายก็พร้อมแล้วนะครับเดินกันไปเต็มเลย ไม่รู้กี่คนนะครับไปรออยู่หลังเวทีนะครับเดี๋ยวการแสดงนี้จบก็ต่อนะครับ ตอนนี้สไปายเขาก็ขึ้นกันแล้วนะครับก็รอดูเลยไม่รู้หมูอ้วนอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมๆเข้าไปดูนะครับว่าเป็นคนไหนดีเดืเดองป่ะสีเดืองคนรอบแรกสีเดือลงได้นู่นเลยนะครับเป็นคนข้างหลังซ้ายมือนะครับอน,นีวนน้ะนะ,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 นะ ไม่รู้ว่าสักพักจะยังมองเห็นอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าคนยืนค่อนข้างจะเยอะนะครับหาหมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับคนบางเยอะจะต้องหามุมใหม่นะครับ i uh -huh. 罗嗦，<老>婆那杯中茶，落杯木宝宝。 đâu già quá rong rong nhỏ nhỏ mong lo lắng để sống Nhớ bé mong sợ đời cho chi tàu chơi, Nhớ bé mong lì tu chỉ kể chạy đã khoa, mong mua ý già quá rong Do bê mông lũ chi chia bé cháu Mua sĩ đường xây dòng gâu Khi tu dòng trào Sĩ đường gâu Hãy cứ chia là dễ cãi lệ Mông lũ chi chia bé cháu Trên chúa đau Nhà lò dễ cha non Rung chia ra chân tiến khi sâu cứ sâu thì môi tiên mong mong nhau lần gió mơ mơ លន់យោជាពេលយើងទៅកើទិវាមុំស្រូចិនតែពេលហើយនឹងមុំជាយัวជីប្លង cho mẹ nha thì chế nói chê đi chua biết trời không, ai qua mua không đi cho cho mi thoát chơi quý dài lưu mua không đi cho chó nhang cho nó năm mươi họ rất lưu tí của lấy lại rất tí cho chó ban cho để họ thoát bây giờ tôi chưa có mua lòng cho chó sai số nữa

แ,และแล้วหมูวัวนก็ลงมาเรียบร้อยนะครับเป็นไงหมูวัวนเป็นไงบ้างตื่นเต้นว่าจะเต้นผิดยนี่คือผลของการได้ไปซ้อมนั่นแหละน่คือแล้วก็เวลาซ้อมมาเนาะเวลามันกล้เกินไปอะซ้อมนี่เหลือเะไรแค่ปมาไปกีป่วันอ่ะ ประมาณ7วันแล้วค่อยไปซ้อมกันได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วโอเคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะแล้วพบกันใ่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเาอแคเม่เราะรายการเป็นากับเสอะรเช่นีสาอุจกรรมก็เสรวชนู้แง้จงไรก็ปลาชูทะเลมุกเชียวไม่ออ